ครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถนะครับผม มาให้รายละเอียดหน่อย ยืนข้างๆก็ได้ <laughs> พามาเบิ่งรถเกรดนะครับ บอกขายนะครับรถเกรด รถเกรดเดอร์ 120E ครับ เอกสารเล่มทะเบียน ชุดโอนครบ ผู้ใดหารถเกรดนะครับรถเกรด ใช้งานปกติครับนี่ขึ้น ฝนตกครับมันเกรดบ่ได้เอาขึ้นมาไว้บ้านครับ มืออื่นสิไปเกรดทาง เดี๋ยวถ้าไปท่านเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งครับ นี่มาเบิ่ง ล่างสไลด์ใบมีดครับ ใบมีดกี่เมตรเนี่ย
ใบมีด 13 ฟุต 4 เมตร
4 เมตร เบิ่งล่างสไลด์นะครับนี่ แน่นเปี้ย เฟืองสวิง เดือย สภาพ ใส่งานปกตินะครับโอ้มันอยู่เทเลอร์มันอยู่สูง ขึ้นบ่ได้ แอร์มีนะครับแอร์มี อยู่ทั้งเทเลอร์ยังที่กันรีวิวได้ดีครับมันได้เบิ่งข้างล่างพร้อม
ประตูหลุดอันหนึ่งเดี๋ยวใส่ให้ประตูหลุด
ประตูหลุดตัวหนึ่ง เดี๋ยวใส่ให้แอร์เย็น ทำงานปกติ 120E
ถูกต้อง
มีไฟฟ้าไหม
ไม่มีล็อกรุ่นนี้มีแต่เทอร์โบ
รุ่นนี้ไม่อ๋อเป็นเครื่องเทอร์โบ130เทอร์โบ
เครื่องเดิมไม่มีเปลี่ยนนะเดิมทุกชุด
เดิมยันเงา
เดิมทุกชุด
ยางทำไมมันไม่เท่ากันน่ะ
ก็ยางมันร้อน
อ๋อยางมันโล้นมันเพิ่งสึกใหม่
ไม่ใช่สึกมาแล้วใช้ทุกวัน
บวชเพิ่งสึก รถใช้งาน ตัวนี้มันเป็นโซ่ใช่ไหม
โซ่ ไม่มีเฟืองรุ่นนี้รุ่นใหม่แล้ว
เป็นโซ่ รุ่นใหม่มันเป็นอะไร
รุ่นใหม่รุ่นเก่ามันเป็นเฟือง
รุ่นเก่าเป็นเฟือง
นี่เป็นโซ่รุ่นใหม่แล้ว
อ๋อรุ่นนี้เป็นโซ่แล้ว
เครื่องไม่มีร้อนทำงานทั้งวันถ้าร้อนให้เตะ
ถ้าร้อนเอามาคืน
ไม่ให้เตะเลย
ใครซื้อไปถ้าร้อนเอามาคืนใช่ไหม
ไม่ให้ขับดูให้ขับดู1 วัน
<laughs> ให้ขับดู1 วัน
มาลองขับ1 วันก่อน
ผู้ใดสนใจมาลองขับได้เด้อครับเด้อ นี่ มาทดลองมาลองให้พอใจค่อยซื้อถือใจค่อยซื้อครับ ริปเปอร์มีไหม
มี
ถอดออกว่ะ
ริปเปอร์มี ทำอยู่ในบ้าน
นี่เฟือง เขาเรียกเฟืองสวิงมันหรอ
เฟืองสวิงไม่มีหลุดเรียบร้อย
เฟืองสวิงใบมีด ผมก็ไม่เคยรีวิวรถเกรดนะ
<laughs>
120E ไม่มีไฟฟ้า มาเบิ่งเอาครับผู้ใดสนใจอ่ะเรื่องรถกี่กับบ่ค่อยฮู้หรอก แต่รถไถกับพ่อฮู้อยู่ นี่ รถใส่งานได้ปกติครับ
ใส่งานสมือ
ใส่งานซุมือ
มันมีฝนตก
บัดมื้อนี้คือบ่ได้ใส่คือว่าใส่ซุมือ <laughs> มื้อนี้ฝนตกว่าจะไปเกตทางมันเละก็เลยเอาของมาบ้านครับ แอร์เย็น
ไอ้เบิ้งประตูอยู่นี่ไอ้ท้ายประตูเบิ้งนี่รุดอยู่นี่
โอ้นี่ประตูกรมันหลุด อ๋อประตูกรหลุดเดี๋ยวใส่ให้ครับ ราคาเนี่ยราคาเปิดเท่าไหร่นี่
ราคาเปิดไว้850,000
850,000 บาทต่อรองได้
ถูกใจให้ฟรี
อ้าวถูกใจให้ฟรี <laughs> โอ้ยเว้าไปแล้วเนาะ850,000 บาท ผู้ใดสนใจก็มาเบิงมาชม มาทดลองขับกันได้เด้อครับคุณ คอมแอร์โอ้ยแผงระบายความร้อนแอร์ก็มี
แอร์บัดดี้นะแอร์ไม่ใช่แอร์ธรรมดานะ แอร์บัดดี้ตู้ใหญ่นะ ได้ แอร์บัดดี้ตู้ใหญ่นะแอร์
แอร์บัดดี้
บัดดี้ตู้ใหญ่ตู้
ตู้ใหญ่อ๋อพุ่น ตู้ใหญ่เลย อยู่สูงบดบ่ได้ขึ้นเบิงผู้ใดมาลองกะแต่ว่าแอร์นี่เย็นใช้ได้ปกติ
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบเย็นยันไข่
กระจกโค้งฟันตัว
<laughs> มันก็ที่มีซึมแน่น้ำโอลิงนะครับนี่
มันทำงานทุกวัน
รถทำงานรถใช้งานโอลิงมันหมดอายุมันก็ซึมบ้าง
เดือนหนึ่งก็จะประมาณสักถังหนึ่ง
ถ้าบอกว่าไม่ซึมเลยมันก็ไม่ใช่
มันไม่ซึมมันย้อย
<laughs> นี่ผู้ใดสนใจกับมา ทดลองขับ มาลองหน้างาน มื้ออื่นสิไปเกตถนนอยู่3 กิโล ถ้าผู้ใดมามื้ออื่นนี่ก็มาลองขับได้เลย นี่เบื้องล่างสไลด์โอ้แน่นเปี้ยเลยเนาะ
ขับของใหม่วะ
ซ้ำของใหม่เลยวะ
คือซื้อมาจากเชียงกงไง ซื้อเชียงกงนอกมาไง
อ๋อยกชุดเลย
ไม่ซื้อมาทั้งรถนะซื้อมาเชียงกงนอกนะ ซื้อมาล้านกว่าบาทตอนนั้น
นี่
ลาน
ใส่งานปกติ
ใหม่ๆเลย
120E
จี
โอจี อ๋อ 120G 120G นึก ได้ยินว่า E มันต้องอิเล็กทรอนิกส์มันต้องไฟฟ้า ผมก็ได้ยินว่า E 120G เครื่องดี
เครื่องไม่มีหยดไม่เยิ้มแห้งคลิกไปดู
เครื่องรุ่นนี้มีเกียร์ไหม
อะไรคือมีเกียร์
ไม่เครื่องมีเกียร์ไหมรถเกียร์อ่ะผมไม่เคยไม่
มันเป็นเกียร์ออโตเมติก
อ๋อเกียร์ออโต้
มันเป็นเกียร์เรียกว่าเกียร์ท็อก
อ๋อเกียร์ท็อก
เกียร์ท็อก
ผมก็ไม่เคยรู้รถเกียร์นะ
หกเกียร์เดินหน้า
หกเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลัง
หกเกียร์ถอยหลัง วิ่งได้ประมาณ180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าหากกล้าขับ เบรก100%เบรกลมเบรกทิฟฟี่
โอ้เบรกที่ฟรีด้วย เอ๊ะพี่
แห้งสนิทเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีหยดไม่มีอะไรซึม เครื่องใหม่กิ๊ก
ไม่มีซึมมีแต่ย้อย
ไม่มีย้อยเครื่องไม่มีย้อยไม่มีซึมจริงๆเครื่องไม่มีเกียร์ไม่มีย้อยไม่มีซึมแห้งสนิทเหมือนรถใหม่
นี่ครับเบิ้งเด้อทองอ่าง เบิ้งก้น ท้ายแห้งๆเลยครับนี่ ผู้ใดสนใจก็มาทดลองขับกันได้ครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ใดสิมาเบิงมาชมมาลองขับก็โทร มาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ ผู้ใดมีรถอยู่บ้านอยากซื้ออยากขายฝากได้ครับ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง บ่จำกัดบ่มีลิมิตครับ <coughs> ยามนอนหลับถ้าได้ยินก็ลุกขึ้นมารับคือเอาโทรศัพท์
โทรได้ย้ำสีกันอย่างเดียว
<laughs>
มีเวลาเดียวคือโทรไปได้
เออโทรมาได้เวลาเดียวเนาะ
ย้ำเดียวคือโทรไปได้ครับเวลาผมเซิง
เออ
กันรู้
เวลาเห็นภารกิจติโอ้ย
เราพูดความจริงแต่เวลาเซิงเวลาเซิง
อย่าไปพูดอย่าไปพูดออกอากาศปะนั้น
ไม่เวลาเซิงมันไม่เสียหายด้วยล่ะ มันไม่ได้ทำสภาพด้วยล่ะ
โอ้เท่าแก่นี่ถ้าลูกค้ามานี่คือจบได้เลยใช่ไหม85นี่
ยกไปเลยครับ
เออ
มีค่าน้ำชาน้ำร้อนให้อีก 10,000กลับบ้านส่งกลับขนให้พร้อม
เออ เออ โอเคครับผม
เรามีรถสนถึงทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศเลยมันวะ